แม่หมอชื่อพิงกี้อ๋อหาทางไปไหนจ๊ะ
กลับบ้าน
อยากถามทางกลับบ้านเหรอ อืม
ฮะ
นี่ไง หน้าตาน่ารักแต่งตัวน่ารักแบบเนี้ยแม่หมอมีของขวัญให้เอาไหม
อยาก
นี่ไงเดี๋ยวแม่หมอดูอนาคตให้ โหเห็นชัดแจ๋วเลย
อุ๊ยหลงทางเจ้านกนี่ก็หลงทางจะกลับบ้านยังไงนะบ้านอยู่ไหนนะเจ้านกน้อยเจ้าอยู่หรือเปล่าเธอพาฉันกลับบ้านหน่อยสิ
จิ๊บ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 
อุ้ยใครอ่ะไปถามคนนั้นเลยจ้ะ
สวัสดีวายลูกแก้วนี้ห้ามจับนะจ๊ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
ทำไมห้ามจับล่ะ
เพราะว่าเป็นลูกแก้ววิเศษของแม่หมอไง
ถ้าจับแล้วจะมีอะไรล่ะ
แล้วนี่เจ้ามายุ่งอะไรที่บ้านแม่หมอจ๊ะเนี่ยฮะ
เออแค่หาทางไม่เจอ
หาทางไปไหนจ๊ะ
กลับบ้าน
อ๋อทางกลับบ้านไหนยืนสิ โอ้โห แต่งตัวสีชมพูเป็นหมอสวยจังเลยอะถูก
ตัวนี้เป็นสีเหลือง
อ๋อ แต่ลูกจิบเป็นสีเหลือง ถูกใจแม่หมอมากเลยนะจ๊ะ แม่หมอชื่อพิงกี้ อ๋อ <laughs> สงสัยลูกจิ๊บจะอยากอยู่กับแม่หมอแล้วล่ะ ขอนะ
ไอคือพี่เลี้ยง
มา มา แม่หมอถูกชะตามากเลย เพราะว่าใส่สีชมพูสีโปรดของแม่หมอเลยจ้า แม่หมอดูดวงให้เอาไหม อยากถามทางกลับบ้านเหรอ อืม
ฮะ
นี่ไง เขาชี้ว่าไปทางนู้น เดี๋ยวไปทางนู้นก็จะกลับบ้านถูกจ้า แต่เดี๋ยวก่อน หน้าตาน่ารักแต่งตัวน่ารักแบบเนี้ยแม่หมอมีของขวัญให้เอาไหม เลือกก่อนนะ อุ๊ย จะชอบไหมเนี่ย สงสัยไม่ชอบ หรือจะอันนี้นะ
ฮะมัน
โอ้สงสัยก็ไม่ชอบ
มันเป็นลูกบอลจังเลยอ่ะ
อุ้ย ของแม่หมอนะจ๊ะ วางจ้ะ เอ๊ะไม่ชอบอีกแล้วใช่ไหมโอเคโอเค เดี๋ยวแม่หมอเก็บไว้นะจ๊ะ
ชอบ
สงสัยจะอันนี้ล่ะ อ๋อไม่ชอบ อืมเด็กน่ารักจริงๆเลยไม่ชอบของคนอื่นใช่ไหม
ชอบ
อันนี้ล่ะจ๊ะ
ชอบ
อ๋อไม่ชอบ น่ารักสุดๆงั้นแม่หมอเก็บไว้ให้คนอื่นนะ
อะไรอะ
กลับบ้านทางนู้นจ้า บ๊ายบาย
อะไร อะไร
บ๊ายบายจ้า
บ๊าย
อะไร
แม่หมอบ๊ายบายแล้วลูก
บาย
เออแต่แม่บอกเรื่องว่ามันเป็นแบบให้แล้วก็ให้
เอออะไรจ๊ะอะไรอะไรจ๊ะ
อะไร เมื่อกี้ฉันเห็นแม่บอกว่าให้ให้ให้เลยให้
อ๋อ อ๋อตกลงชอบไหมล่ะถ้าชอบแม่หมอก็จะให้
ก็ชอบไหม
อ่ะแล้วอย่าลือโต๊ะแม่หมอสิจ้าแม่หมอดูดวงค้างเอาไว้เดี๋ยวแม่หมอจะงงนะจ๊ะ
รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในตู้
อ่ะมาอ่ะตกลงอยากได้อันไหนบอกแม่หมอสิอ่ะชอบอันไหนจ๊ะบอกแม่หมอสิ
เลือกไม่ถูกเลยเอาไหนดีนะ
เลือกไม่ถูกแม่หมอเลือกให้ หยิบมาหนึ่งใบจ้า หยิบจิ มือหยิบมาหนึ่งใบ
ลากัน
ฟรึบ อ๋อ ใบนี้ มันหมายถึง ลูกนี้นั่นเองพอเขานั่งเหมือนกัน อาจารย์ แกะเลยไหมจ๊ะ
แต่เราชอบทุกอย่างเลยกันนะ
ทีละอันสิจ๊ะแกะนั้นให้สำเร็จก่อนนะจ๊ะ
แค่ ไม่เป็นไรเราแกะเบนค่ะเราเราไม่ต้องให้คนช่วยหรอก
แม่หมอก็อยากรู้นะมันเป็นอะไรอะแม่หมอชอบมากเลยโอ้ จะเอาซื้อไว้เล่นเองเห็นหนูน่ารักนะเนี่ยเลยให้
โอ้โห
มันไม่ใช่ไข่จริงเนอะ
ทำไมอันนี้ไม่แกะ
โอ้โอ้โอ้ไข่เปล่านี่นะ
โอ้โห
ไข่เปล่านะ มันไม่ใช่ไข่เปล่าอีก
โอ้โหมีอะไรจ๊ะ
อะไร
เอ้าอันนี้คืออะไรเนี่ยเก้าอี้ของเขาเหรอเนี่ย
เอาเอาเอา
ลำเบตูริกา
เฌอแตมจะเอาอันนี้ใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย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 
อะไรอะ candy เหรอคะขนมเหรอคะ
มันที่อะไรก็ไม่รู้
อืมน่ารักจังเลยค่ะคิตตี้นี่ก็ให้หนูไปเลยนะจ๊ะพากลับบ้านไปด้วยนะจ๊ะไปแม่หมอบอกทางแล้วก็กลับบ้านไปได้แล้วจ้าไปแม่หมอจะดูดวงต่อจ้า
แต่ลูก อืม
บ๊ายบาย
อืม
เอาทำไมไม่กลับละจ๊ะ
อันอื่นก็ชอบอะค่ะ
อ๋ออันอื่นก็ชอบอ่ะมามาเหลือคิตตี้ ซินเดอเรลล่า ม้าโพนี่อ่ะมาดูสิว่าหนูจะได้ลูกไหน
อืมมันก็ลูกนี้
ลูกนี้เหรอ ลูกนี้ก็คือ ม้าโพนี่ค่ะ นี่เห็นไหมเพราะว่าเขามีไม้แหลมๆเหมือนเข่าม้านี่เห็นไหมอะค่ะแกะเลยค่ะ
เดินคือ
แม่หมอก็ชอบมันเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวจะไปเล่นแกะให้ไหมคะหนู
โอ๊ย อะไรอะ
อะไรอะ
หมาตัวอะไรวะ
อุ้ย ม้าหรือลูกหมา
แล้วก็
อุ้ยสติกเกอร์เอลซ่า
มันมากับภูนี่ได้ยังไง
สติกเกอร์เอลซ่ามากับม้าโพนี่
แม่หมอก็งงเหมือนกัน
มันยังไงกัน
อันนี้มันเป็นฟาเดอร์
แม่หมอต้องเล่นของอะไรแน่เลย
มันมาเป็นฟาเดอร์ชาย
แม่หมอ
มาเป็นแอปเปิลเรนโบว์
โอ้
เรนโบว์นี่แต่มันไม่เหมือนเรนโบว์
มันชื่ออะไรกันแน่เนี่ยงงไปหมดแล้วลายหนึ่งสีหนึ่งมากับสติกเกอร์เอลซ่าอีก โอ้โหอาจจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของหนูก็ได้นะคะแปลกประหลาดแบบนี้ค่ะลูก
ไปกลับบ้านได้ยัง
กลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วงนะส่วนอีกสองลูกเนี้ย เดี๋ยวแม่หมอเล่นเองนะ
ไปอีกสิคะแม่หมอ
ก็ได้นะงั้นแม่หมอเลือกก่อนนะว่าจะเปิดอะไรดี แม่หมอหยิบเอง พรึบ
เออ
โอ้ คนนี้แปลว่า ซินเดอเรลล่า นี
ทำไมมันเป็นซินเดอเรลล่า
่ เพราะว่าเขาเป็นเขาเหมือนทหารทหารที่แบบว่าปกป้องเจ้าหญิงไง มาลองทายซิในนี้มันจะเป็นอะไร
ไข่ซินเดอเรลล่าเป็นไรลูก เป็นสโนไวท์เปล่า
หืม
ชาดา
ไม่มีตัว
เอา
มีตัว
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนดูสิ
รองเท้า
เป็นไรลูก
ที่ใส่ดินสอรองเท้าแก้ว
โอ้ที่ปักอยู่บนหัวดินสอเหรอ
แต่ก็สีสีโปรดแม่หมอเลยนะคะสีพิงพิงเห็นไหมคะเนี่ย
อ
เห็น
ก็มีขนมนะคะ
ืม อื
ก็มีอะไรอีกแล้ว
ม
สติกเกอร์ค่ะ
สติกเกอร์ลูก อันนี้
ตกลงแกะของแม่หมอเล่นแล้วเหรอคะคุณคุณหนูหลงทาง
แกะให้แม่หมอค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะโอ้เหลือลูกสุดท้ายแล้วคิตตี้ แกะเลยแล้วกันนะอันนี้นะคะคุณหนูแค่แค่ตัวไข่แม่หมอก็ชอบแล้วค่ะไม่ต้องดูข้างในเลยเนี่ยถูกใจถูกใจ
แล้วก็
อุ้ย อุ้ยมีที่เปิดแบบนี้ด้วยอ่ะ อืมอืม อย่าแย่งสิคะนี่ของแม่หมอนะคะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ มีแต่ candy ค่ะแม่หมอได้ไข่เป็นกล่องใส่ของมานี่เราก็ได้ไข่นี้
มีความสุขแล้วกลับบ้านได้ยังคะ
แต่ว่า
อยู่กับแม่หมอเลยไหมคะ
แต่ว่า ลูกหนึ่งคืออะไร
ลูกนี้เหรอคะ
ลูกนี้ไว้ดูอนาคตได้ลูก
ลูก ลูกกุ๊กกุ๋ยลูกกุ๊กกุ๋ยลูกกุ๊กกุ๋ย
เคย ลองอยาก
นี่ไงเดี๋ยวแม่หมอดูอนาคตให้
อืม
โหเห็นชัดแจ๋วเลย
อืม
ในเนี้ยบอกว่าโตขึ้นนะหนูอ่ะจะเป็นสาวหน้าหมวย ตาเล็กๆ <laughs> ถูกไหมคะแม่หมอว่าถูกแน่นอนค่ะตอนนี้กลับบ้านก่อนนะคะแม่หมอเหนื่อยเหนื่อยอยากนอนแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้ฉันเรากลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปหลงทางมาใหม่นะคะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ